เฌอปราง อริยกุล พาน้องมิลินดอกเทียน สมาชิกวง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท แจ้งปอท.โดนตัดต่อภาพ เมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาสิบนาที วันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยี เฌอปราง อริยกุล หัวหน้านักร้องวง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท พาน้องมิลินดอกเทียน หรือน้องหนึ่ง สมาชิกของวงพร้อมผู้ดูแล เดินทางเข้าพบ ร้อยตำรวจเอกบูรฉัตร ฉัตรประยูร รองสวสืบสวนสอบสวน กองกำกับการสาม กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยี แจ้งในกรณีถูกตัดต่อภาพ สร้างความเสียหาย เสื่อมเสียชื่อเสียง โดยผู้ดูแลศิลปินทางค่าย ปฏิเสธที่จะให้สื่อมวลชนเข้าทำข่าว ส่วนเฌอปรางที่เดินมาเป็นพี่เลี้ยง ได้ให้คำตอบในคดีที่เคยแจ้งเอาไว้ เมื่อวันที่ สี่ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ตอบสั้นๆว่ายังไม่มีอะไรคืบหน้าเลยสำหรับน้องหนึ่งมิลินอายุ ยี่สิบสี่ ปี มิลินดอกเทียนเกิดวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ชื่อเล่นน้องหนึ่ง สมาชิกวงไอดอลหญิงดัง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท อดีตสมาชิกทีม บี ทรี ปัจจุบันเป็นสมาชิกทีม เอ็ม ไฟว์ และเป็น brand ambassador ของสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ตั้งแต่ฤดูกาลพุทธศักราช สองห้าหกสอง จนถึงปัจจุบัน
ท่านสามารถติดตามข่าวสารจากทีมงานข่าวตื้น ได้ที่ช่องทาง Facebook สืบจากข่าว และช่องทาง YouTube เอส วี Channel ข่าวสารที่ท่านกำลังติดตาม จะไม่พลาดอีกต่อไป